นายเป็นอะไรไม่สบายเหรอสีหน้าไม่สู้ดีเลย เมื่อคืนแบตหมดเงินก็ไม่มีติดตัวเลยเรียกรถกลับไม่ได้ก็เลยไปนอนที่ร้านนะเพราะความเข้าใจผิดที่ผ่านมาพี่ถึงได้เดี๋ยวห่างเดี๋ยวใกล้ผมทำให้ผมอยากจะจับมือพี่ไว้ให้แน่นกว่าเดิมร้านขนมของแกจะเปิดร้านตอนไหนเห็นมิงมิงบอกว่าร้านของเธอเป็นคนออกเงินส่วนนายเป็นคนออกแรงการแข่งขันทางสังคมอ่ะมันโหดร้ายมากเพื่อที่จะแย่งทรัพยากรที่จำกัดไม่ว่ายังไงก็มักจะเกิดขึ้นได้ ก็ใช่ว่าบอกแกไม่ได้ตอนนี้พวกเขาอ่ะอาจจะเลิกกันแล้วแกควรทำยังไงแกคงรู้ใช่ ติ้ง ท่านประธานฉียินดีต้อนรับครับผม ขอโทษด้วยครับท่านประธานฉินชุดเมื่อวานต้องยกเลิกไปเพราะเรื่องส่วนตัวของผมเองครับ แค่เรื่องเวลาแค่นั้นเองครับท่านประธานฉีก็พูดกันไปครับ ห้องประชุมอยู่ทางนี้ครับเชิญครับ ครับขอบคุณครับ ท่านประธานฉีจ้องฉันอยู่หรอ กำลังประชุม ฮะ เอ๊ะ จ้องฉันอีกแล้วเหรอ ฉันอาจจะคิดไปเองยังไงก็ทำงานไปก่อน ท่านประธานฉีครับสำหรับการคัดค้านข้อเสนอครั้งที่แล้วทางเราได้ปรับตัวแก้ไขตามนี้คุณมีข้อแนะนำอะไรไหมครับ ฉันยังคงยืนยันในส่วนของซินรายแต่ข้อเสนอของหัวเติงเต็มไปด้วยความจริงใจหากรู้ที่ผลกำไรไม่มีใครเอาไปเซ็นสัญญานี้แต่ว่า หากอยากให้ฉันตกลงกันสัญญาชุดนี้ต้องมีคนนึงออกจากโครงการนี้ ท่านประธานฉีครับคือว่าสำหรับพนักงานของหัวเติงคุณมีอะไรที่ไม่พอใจไหมครับ ไม่เชิงว่าไม่พอใจแต่มีผู้จัดการเชียร์อยู่ด้วยทางเราไม่สามารถที่จะมีความร่วมมืออย่างมีความสุขได้ ทำไมอยู่ดีๆฉีหานชิงอ่ะถึงเกลียดฉันล่ะถ้าทั้งที่เจอครั้งที่แล้วยังไม่เป็นแบบนี้เลย ท่านประธานฉีคะอยู่ดีๆก็ให้ฉันออกไปเหตุผลของคุณอ่ะคืออะไรคะ คนในรูปคือตัวฉันนี่เอง อีกคนนึงคือลูกชายผมฉีหยู นี่มันอะไรกันเนี่ยลูกชายของบริษัทฉีไปก็บอกผู้จัดการหัวเติงท่านประธานฉีจะแยกคู่พวกเขาเหรอ แฟนของผู้จัดการเชียร์เป็นลูกคนรวยไม่น่าเชื่อเลยเรื่องจริงอ่ะมันยิ่งกว่านิยายอีกรุนกว่าด้วย ผมไม่รู้ว่าทำไมคุณมาอยู่กับลูกชายผมแต่ว่าพวกเธอสองคนอ่ะไม่เหมาะที่อยู่ด้วยกัน ท่านประธานฉีคะ ถึงแม้ผมอาจจะเห็นว่าซินรามีค่ามากแต่ผมห่วงลูกชายมากกว่าฉันจะไม่ให้เขาที่ยังไม่มีวุฒิภาวะพอไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเจตนาไม่ดีรวมทั้งยังโตกว่าตั้งเก้าปีด้วย ในกรณีที่จำเป็นฉันไม่สนใจเรื่องที่จะผิดสัญญาหรอกนะ หากหัวเติ้งยังอยากร่วมงานอีกต่อไปต้องให้ผู้จัดการเชียร์ออกจากโครงการนี้ไม่ก็ให้พวกเธอสองคนน่ะเลิกกัน มิเช่นนั้นน่ะไม่ต้องมาคุย ท่านประธานฉินคะการประชุมเสร็จแล้วเลิกได้ เชียร์ดูสิคุณตามผมมา เชียร์ลูซี่สำหรับอนาคตของตัวเองอ่ะได้วางแผนอะไรไหมไหม ฉันคิดว่าคุณอ่ะชวนฉันมาที่นี่เพื่อที่จะคุยเรื่องโครงการ ต่างกันยังไงล่ะ เป็นตัวเลือกที่เหมือนกันอยู่ที่ว่าคุณอาจจะเลือกข้อไหน ตัวเลือกเหรอแต่ท่านประธานฉีได้แสดงท่าทีแล้วไม่ใช่เหรอ ดังนั้นการตัดสินใจของคุณคืออะไรคิดให้มันดีๆนะถ้าคุณได้ออกจากโครงการนี้โอกาสดีๆที่สามารถทำให้คุณน่ะได้เลื่อนชั้นมันยากที่จะเจออีกแล้ว มีแต่เด็กเท่านั้นแหละที่จะเลือกผู้ใหญ่จะเอาทั้งหมดเลย งั้นฉันก็หวังว่าจะได้ยินข่าวดีของคุณละกัน ฉันกลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับมาครับวันนี้ทำงานเหนื่อยแย่เลย ทำไมนายมาทำอาหารล่ะไม่สบายอยู่ไม่ใช่หรอไปพักผ่อนสิ ไม่เป็นไรเมื่อคืนไข้ผมลดแล้วแต่วันนี้ผมก็ได้ฉีดยาแก้อักเสบไปแล้ว กับข้าวพร้อมแล้วจะกินข้าวเลยไหม <sighs> ฉันอยากเติมพลังก่อน เรื่องที่เกี่ยวกับประธานฉีคุณถามชีอยู่อยู่ไหมฉันรู้สึกว่าเขามีอคติกับเรา แต่ถ้าถามแล้วจีอยู่ว่าต้องรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แน่ ถ้าเขาไปทะเลกับท่านประธานฉีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีกอย่างเรื่องอาชีพจีอยู่อาจจะทำให้มีปัญหากับท่านประธานฉีและถูกไล่ออกจากบ้านไปด้วยถ้ารวมไปถึงเรื่องฉันอีกช่างมันเถอะ โย่ อ้ายฉันลืมไปเลยว่ามีเมลต้องส่งฉีอยู่นายกินไปก่อนเลยฉันจะไปจัดการแป๊บนึง ปัง อันนี้มัน น่าอายมากเลยอะ ชิยูการเกิดใหม่ครั้งนี้อาจจะเพื่อทำให้ฉันน่ะได้พบกับนาย ตราบใดที่คุณน่ะไม่เปลี่ยนใจของคุณไปก่อนฉันก็ไม่คิดจะทิ้งนายไปไหน ท่านประธานฉีคะฉันอยากจะเชิญคุณดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งค่ะและฉันอยากจะคุยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฉันและลูกชายของคุณค่ะฉันหวังว่าคุณอาจจะมานะคะ อีกห้าเมตรถึงเป้าหมายสนามกอล์ฟโบรากูลสิ้นสุดการนำทาง คุณเชียร์ใช่ไหมครับ คุณเป็นผู้ช่วยของท่านประธานฉีใช่ไหมคะ เรียกผมว่ากงก็ได้ครับคุณเชียร์ตามผมมาเลยครับท่านประธานฉีถึงแล้วครับ รบกวนด้วยนะคะ ท่านประธานฉีครับคุณเชียร์มาแล้วครับอ่ะไปเถอะไว้คุยกันบนรถละกัน ท่านประธานฉีคะขอบคุณที่คุณน่ะมาพบฉันค่ะ คำพูดเกรงใจเหล่านี้ไม่ต้องพูดแล้ว หากมาอ้อนวอนงั้นก็ไม่ต้องพูดขึ้นมา สิ่งที่ฉันพูดฉันจะไม่กลับคำดังนั้นก่อนที่คุณจะพูดฉันแนะนำให้คุณน่ะให้คิดดีๆก่อน ฉันจะไม่ขออะไรจากคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการงานฉันจะพึ่งพาความสามารถของฉันค่ะ วันนี้ฉันมาที่นี่เพราะว่าฉันอยากรู้อยู่สองอย่าง เรื่องที่หนึ่งคือรูปถ่ายในมือของคุณน่ะได้มาอย่างไรคะเรื่องที่สองคืออะไรคือต้นเหตุที่คุณมาคัดค้านฉันกับชียูคะ ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ยอดเยี่ยมของบริษัทหัวเติงที่ผ่านอุปสรรคใดๆและได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแผนกการตลาด เมื่อเผชิญกับปัญหาส่วนตัวสามารถใจเย็นและคิดอย่างสมเหตุสมผลและเป็นระเบียบชัดเจนได้ด้วย ตามความเข้าใจที่ท่านประธานฉีมีต่อฉันและวันนี้ฉันจะดูเหมือนคนคลั่งไคล้ในความรักและไม่เลิกกับฉีอยู่เด็ดขาดคุณก็คงอ่ะไม่ใช่อยู่ดีใช่ไหมคะ อย่างคุณอ่ะก็ถือว่าดีมากจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าลูกชายของผมอ่ะจะตกหลุมรักคุณ ขอบคุณที่ชมค่ะ ท่านประธานฉีคะแล้วคำถามที่ฉันถามไปช่วยตอบได้หรือยังคะ อีเมลแบบไม่ระบุชื่อ อีเมลที่ไม่ระบุชื่อคือการเปิดเผยที่ไม่ระบุชื่อนี้เหมือนวิธีการที่หญิงซูมอใช้เลย งั้นหลังจากที่คุณได้ตรวจสอบแล้วคุณก็ตัดสินใจมาพบฉันและโจมตีฉันในที่ประชุมเหรอคะใช่แล้ว ทำไมคะถ้าคนปกติมาเจอปัญหาแบบนี้เขาไม่ไปประโคมโฆษณาออกสื่อหรอกค่ะตามปกติแล้วเขาจะมาคุยแบบส่วนตัวเท่านั้น ตีงูต้องตีจุดเจ็ดนิ้วเพราะว่าเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดและเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด คุณคือผู้หญิงที่มีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับงานต่างๆและคุณได้เจออะไรหลายๆอย่างในสังคม เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณที่จะคบกับผู้ชายคนหนึ่งและจะเสียโครงการและโอกาสที่จะได้เลื่อนชั้น หากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยไปผมสามารถป้องกันฉีอยู่ได้แต่คุณไม่เหมือนกัน ความกดดันทั้งหมดจะไปโฟกัสที่ตัวคุณและคุณจะทนได้นานเท่าไหร่ แม้ว่าคุณจะไปบ่นกับฉีอยู่ก็ตามแต่เขาเป็นแค่นักศึกษาคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าสังคมเขาจะช่วยอะไรคุณได้ ผู้ชายที่ไม่สามารถให้ความรู้สึกปลอดภัยและพึ่งพาได้ความรักที่อยู่ระหว่างคุณกับเขาจะสามารถไปไกลได้แค่ไหนกัน ท่านประธานฉีเยี่ยมมากเลยค่ะ แต่คุณก็ยังไม่เข้าใจฉันดีพอ ฮะ ฉันมาถึงทุกวันนี้ได้ฉันไม่เคยคิดว่าจะพึ่งพาใครสักคนและฉันก็ไม่อยากจะพึ่งใครด้วย ฉันชอบฉีหยูฉันจะไม่ทิ้งเขาไปไหน ส่วนเรื่องงานนั้นถ้าบริษัทหัวเตอไม่ยอมรับฉันแล้วฉันก็จะไปเริ่มทำบริษัทของตัวเองตลาดมันใหญ่มากยังไงก็ต้องมีที่หนึ่งที่ฉันสามารถพึ่งพาตัวเองได้และตั้งรากฐานได้ ชาติที่แล้วพ่อหมิงยอฉันเลยลาออกจากบริษัทหัวตึงและเริ่มธุรกิจของตัวเองครั้งนี้ทางที่เหมือนกันฉันเดินได้ดีกว่าและไกลกว่า